ที่สุดครับพี่น้องครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าจะเป็นน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับพี่น้องครับ ขอเว้าขอพูดอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ มันทนบ่ไหวอีหลีนะครับกับภาพหรือว่ากับสิ่งที่เห็นครับพี่น้องครับ ที่น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะฮะได้ทำกับน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเนาะกับสิ่งที่น้องไรอัลครับพี่น้องครับได้มาเป็นแขกรับเชิญครับร่วมกับเวทีสาวน้อยขึ้นร้องเพลงคู่กันกับน้องอุ๋งอิ๋งในหน้าที่ที่น้องไรอัลเองครับได้มาถึงหลังเวทีครับพี่น้องครับ และก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง โอ้โหงานนี้ครับบอกเลยว่าเล่นเอาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องไรอัลเล่นเอา เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ แบบมีความสุขอะพี่น้อง เมื่อเห็นภาพศิลปินในดวงใจครับ เข้าไปพูดคุยกันนะฮะน้องไรอัลครับถึงกับเปิดเต็นท์ของน้องอุ๋งอิ๋งครับ เข้าไปเป็นโฆษกเป็นพิธีกรดำเนินรายการเดี่ยวสัมภาษณ์นะครับ ทางสื่อทางช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับพี่น้องครับ เห็นโมเมนต์อ้ายกับน้อง พี่ชายกับน้องสาวครับพี่น้องครับ เข้าไปสัมภาษณ์ไปคุยกันนะเปิดม่านเข้าไปปั๊บสวัสดีจ้ะน้องคนสวย พี่สามารถนั่งตรงไหนได้บ้างอยู่ที่ไหนได้บ้างอีหลาน้อยก็ถึงกับงงแหละพี่น้องแม่นบ่เนาะอีหลาน้อยก็บอกว่าให้ถามก่อน พี่มาถึงตอนไหนเนี่ย <laughs> แม่มันเป็นภาพที่ต้องบอกเลยครับว่าน่ารัก มันเป็นอีหยังที่แบบน่าฮักและก็บทสัมภาษณ์สองคนครับที่ได้สัมภาษณ์ได้สนทนากัน ผมเชื่อแน่ว่าครับพี่น้องครับโมเมนต์นี้ เบื้องหลังช็อตนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งสองศิลปินครับ ทั้งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั้งน้องไรอัลกาจบัณฑิตคงจะเห็นครับ ผ่านสื่อผ่านช่องหลายๆสื่อนะครับที่ได้นำเสนอเรื่องราวนะฮะของศิลปินครับสองท่านนี้ ตรงนี้ครับพี่น้องครับ ขอพูดอีกสักหน่อยเออถ้าบ่ได้เว้าครับ ในเรื่องราวในโมเมนต์ที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้พี่น้องครับ ที่มันสร้างเรื่องราวประทับใจไว้แบบเนี้ยอืมมันก็คงแบบจะคาใจอะผมเชื่อแน่ว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี คือกันแม่นบ่ครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ดู พี่น้อง การเคลื่อนไหวติดตามของศิลปิน ว่าสิเป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าสิเป็นน้องไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ย ผมว่าชีวิตหรือว่าแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะ เหมือนชีวิตเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง แม่นบ่ครับ เป็นคือกันบ่พี่น้องครับ เนาะ ต้องบอกครับภาพแห่งความประทับใจเนี่ยครับ มันยังบ่เจือจางห่างหายกันไป เนาะพี่น้อง และสิ่งที่ประทับใจ และ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนครับที่เข้าไปคอมเมนต์ก่อนคลิปที่เบื้องหลังจะนำเสนอเนี่ยพี่น้องครับ หลายคนบอกว่า มันยังบ่จุใจอ่ะ กับสิ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับน้องไรอัลครับ ร้องเพลงคู่กัน อยากเห็นโมเมนต์ อยากเห็นทั้งสองคนเนี่ยครับ ขึ้นเวทีฮะ ร้องคู่กันอีกนะ และแล้วครับพี่น้องครับ ความฝันหรือว่าความเป็นจริง มันกำลังจะกลับมาอีกหนึ่งครั้ง ที่สองคนจะได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยกัน เมื่อน้องไรอัลครับ ได้ชักชวน ชักชวนไหมอ่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องไรอัลครับ น้องไรอัลชักชวนหรือบังคับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ แม่ มันเป็นอีหยังที่แบบว่าเห็นแล้ว เออ น้องอิงถึงบอกว่าบังคับเลยเหรอ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ น้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ กำลังครับ จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องไรอัลครับพี่น้องครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ น้องไรอัลก็ได้ไปทาบทาม ได้เข้าไปเชิญกับน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องครับ ให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตคู่กันเนาะ นี่ครับคือภาพที่ เอฟ ซี แฟนคลับ ของน้องไรอัลของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ต่างรอคอยอยากให้มีทั้งสองคนเนี่ยขึ้นเวทีกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่น้องไรอัลขึ้นเวทีครับร้องคู่กันบนเวทีสาวน้อยกันแล้ว ความรู้สึกของ เอฟ ซี ครับ มันยังบ่อิ่ม มันยังไม่จุใจ มันยังฟินอยู่ใช่ไหมครับ หลายคนว่าน่าจะมีสักครั้งหนึ่งที่ได้ขึ้นคู่กันอีก มาแล้วครับ สิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ รอคอยกำลังจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งกับคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องไรอัล ซึ่งจะมีน้องอุ๋งอิ๋งครับขึ้นร่วมคอนเสิร์ตด้วย แม่งานนี้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับคิดอย่างไรกันบ้างนะฮะ เมื่อเห็นทั้งคู่ได้เข้าไปอยู่ในเต็นท์ครับ แล้วก็พี่ชายฮะ โอ้โห ท่าทางสัมภาษณ์มืออาชีพอะ ต้องยอมรับเลยครับ บทบาทของโฆษกของพิธีกรของไรอัลเนี่ย ที่สุดครับ ดีมากๆ คะแนนเต็มร้อยครับ ให้ร้อยเลยครับพี่น้องครับ อันนี้บ่ได้อวยนะครับ คือน้องเป็นคนที่พูดจาเหมือนเหมือนฉาฉานอะพูดจาฉาฉานนะครับ มีคำบอกคำจามีลูกลอลูกชน คุยกับน้องนะครับ นี่คือศิลปินนี่คือซุปตาร์ครับพี่น้องครับสองขั้วสองฝากฝั่งที่ได้มาทำงานรวมกันนะครับ จับคู่ทำงานร้องเพลงคู่กันเนาะในฝากฟังของศิลปินซุปเปอร์สตาร์หมอลำกับฝากฟังของซุปเปอร์สตาร์นักร้องลูกทุ่ง กับไรอัลกาจบัณฑิตครับ มันช่างเป็นสิ่งที่เบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ หลายคนบอกว่ามันน่ารักครับนะครับ แล้วก็ถึงจะต่างขั้วต่างแนวแนวเพลง แต่พอมาจับคู่ร้องเพลงคู่กัน รู้สึกว่ามันไปกันได้สวย มันไปกันแบบได้น่ารักครับพี่น้องครับ มันเข้ากันได้ดี ซึ่งทั้งสองศิลปินครับมีโมเมนต์ความเป็นธรรมชาติ มีบุคลิกพื้นฐานการเป็นธรรมชาตินะฮะเบิ่งอ้ายสัมภาษณ์น้องติล่ะนะฮะปวดขานั่งพื้นนั่งสัมภาษณ์กันเนาะเออกราบอาราธนานิมนต์บังคับเลยนะ ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่หน่อยแม่ <laughs> สุดจริงๆไรอัลเนาะเออเห็นภาพนี่เห็นโมเมนต์นี้แล้วพอพอแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับให้จากคะแนนครับพี่น้องครับ ในบทบาทของพิธีกรน้องไรอัลที่เป็นสัมภาษณ์น้องอิง พี่น้องครับ นี่คือความสุขของ เอฟ ซี แฟนคลับ ผมเชื่อแนวว่าจังสันนะพี่น้องเนาะภาพเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องไรอัลอีกหนึ่งครั้งมีน้องอุ๋งอิ๋งร่วมคอนเสิร์ตด้วยโอ้ยอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเนาะพี่น้องอ่ะกับคุณแรงใจครับพี่น้องครับที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปตรงนี้โมเมนต์เรื่องเล่าดีๆประทับใจตรงนี้นำมาบอกมาจากกันอีกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ